สถานการณ์โควิด -19 ก็ส่งผลต่อสถานประกอบการต่างๆนะคะ อย่างศูนย์การค้ากาดสวนแก้วจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ก็บอกว่าจะเปิดบริการจนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้นะคะ และนับจากวันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปก็มีการแจ้งปิดบริการชั่วคราว โดยไม่มีกำหนดเปิดค่ะ หลังจากที่ให้บริการต่อเนื่องมานานกว่า 30 ปีนะคะ เหตุผลหลักเหตุผลสำคัญเลยนะคะ ที่ได้มีการอ้างอิงกันไว้บอกกันไว้ก็คือไม่สามารถที่จะพยุงกิจการได้ หลังจากเผชิญวิกฤตโควิด -19 นับตั้งแต่ปี 2563 เป็นต้นมาค่ะ เป็นภาพบรรยากาศในช่วงเช้าที่ผ่านมาของชาวเชียงใหม่จำนวนหนึ่งที่เข้ามาใช้บริการศูนย์การค้ากาดสวนแก้วพร้อมกับเซลฟี่ แล้วก็ถ่ายภาพบรรยากาศหลังจากที่ทราบข่าวว่าศูนย์การค้าแห่งนี้จะปิดบริการในสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ หลังจากที่เปิดมานานกว่า 30 ปีค่ะ
สึกตกใจเหมือนกัน วันนี้ก็เลยลองมาเดินดูซะหน่อย <laughs> ฮะ
ค่ะ แล้วก็มีความหลังที่นี่เยอะ เพราะว่าเราก็มาตั้งแต่เราเล็ก ๆ อะไรเงี้ย กินข้าวมากับเพื่อน ดูหนังที่นี่ อะไรเงี้ยค่ะ แต่ก่อนก็มีทั้ง โอ้โฮ แบบคาราโอเกะ โบว์ลิ่ง อะไรอย่างเงี้ย <chuckles> เมื่อตั้งแต่สมัยตอนก่อน ๆ เงี้ยค่ะ ก็รู้สึกใจหาย เพราะว่าก็เข้าใจมันด้วยสถานการณ์แบบ <tsk> ยุคโควิด อะไรอย่างเงี้ย เขาก็คงได้รับผลกระทบเยอะ เงี้ยค่ะ
ขณะที่ร้านค้าในศูนย์การค้าแห่งนี้ก็ยังคงเปิดให้บริการตามปกติค่ะ ร้านค้าหลายแห่งหลายร้านที่อยู่ในนี้ก็บอกว่าเพิ่งทราบว่าจะมีการปิดบริการ จึงทำให้ยังไม่ได้เตรียมแผนที่จะหาสถานที่ใหม่ เพราะว่าผูกพันแล้วก็ค้าขายเป็นแหล่งรายได้หลักมานานหลายปีแล้วค่ะ
อาชีพหลักคือ อาชีพที่เราต้องทำมาหากินต่อแขนต่อขาแบบทุกอย่างอยู่ที่เราหมดอะไรเงี้ย มันเป็นรายได้ของเรา ต้องเก็บไว้อะไรเงี้ยสุดท้ายมาเจออย่างนี้แบบสถานการณ์โควิดก็ลำบากอยู่แล้วพอมาเจออย่างนี้เขาปิดห้างเงี้ยก็ทำให้ทุกคนลำบากกันหมด
อืมไม่ได้เตรียมตัวเตรียมอะไร
ไม่ได้เตรียมตัวไม่รู้ล่วงหน้าเลยว่าจะเป็นอย่างนี้
สำหรับศูนย์การค้ากาดสวนแก้วเคยเป็นแหล่งช้อปปิ้งชื่อดังของเมืองเชียงใหม่นะคะ เปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน และครบ 30 ปีในเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2565 ที่ผ่านมานี้เองค่ะ ผู้ประกอบการก็อ้างอิงถึงการเผชิญปัญหานี้ โดยเฉพาะในภาวะวิกฤตโควิด -19 ซึ่งก็กระทบกับรายได้ต่อเนื่อง จึงจำเป็นต้องหยุดดำเนินกิจการชั่วคราวตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไปค่ะ